สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมาเลยพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดแกงเห็ดไปเก็บมาใหม่ๆพี่น้องแกงเลยเก็บมาแกงโลดจักเห็ดหยังดอก คันเบื่อก็มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวเหนียวพี่น้อง เต็มติ๊บ ไปทอดหัวกุ้งมาแกมพร้อมพี่น้อง นี่ เอาพริกผงพี่น้องเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเฮา เอาไว้นี่ละ พริกผงมาก็เอาน้ำมันนี้ละใส่ พอได้จ้ำพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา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  หาข้าวหาน้ำมากินนำกันพี่น้อง คักพี่น้อง เห็ดเกาะช้างพี่น้อง เห็ดเกาะช้างเห็ดเกาะช้าง เก็บเองแกงเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย บ่มีผักอีตู่พี่น้องใส่ใบกะเพราแทนก็ได้ บ่ยากเนาะ ง่ายๆพี่น้อง โอ้ <coughs> นั่น เก่ง ตำแท้เนาะ อืม มา มามัน อืม มา โอ้คักคักคักพี่น้อง อืม อืม ได้มาอีกดอกหนึงนะพี่น้อง มาพี่น้องนะหวานจ่วยๆมาไหมเดี๋ยว อืม อืม หมกกุ้ง หนังไก่ เห็นบ่ อืม จวดจาดเลยใส่ลูกถือลูกโดดว่าหั่น ลูกโดดยังมันจะมาจวดแต่ แก่เผ็ดพี่น้อง แก่เผ็ดเพิ่นว่ายังใส่แจ่วอีกอยู่ อืม อืม คือจะมักเนาะบัดเนาะ อืมแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดหาเองแซ่บแฮงพี่น้องเอาลาพี่ลาน้องเพียไปเพียงแค่นี้เด้อ